สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆนะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำมีมีด ของหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเดิมนะคะ ศิษย์พี่ศิษย์น้องนะคะ ทุกท่านเป็นหลวง หลวงพ่อกวยเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีทั้งมีด ด้ามปืนยุบต้นๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะด้ามรวมฝักเนาะห้านิ้วกว่าๆเฉพาะ อันนี้ก็สองนิ้วครึ่งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เก่าเดิมๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าแบบเดิมๆเลยนะคะ เป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ รับชมทั้งในนะคะ เป็นมีดประหลัดขิกนะคะ ทุกท่านของหลวงพ่อกวยนะคะนะคะ ทำมาค้าขายขึ้นเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกที่ตัว ไม่ว่าเราไปไหนมาไหนนะคะ ปลอดภัยนะคะ ทุกท่าน ครอบคลุมได้ทุกอย่างเลยนะคะ พวกป่าพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสย คนโดนของหรือว่ามนต์ดำนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นประหลัดขิกนะคะทำมาหากินขึ้นการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นประหลัดขิกอีกแบบหนึ่งเนาะแต่ที่ทำเป็นไม้นะคะ แต่อันนี้หลวงพ่อกวยท่านทำให้พวก แม่ค้าแม่ขายพ่อค้าพ่อขายสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ทำเป็นประหลัดขิกเป็นมีดนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ คิดค้นออกมานะคะ เป็น แล้วแต่รูปลักษณ์ ส่วนมากก็จะเป็นไม้เนาะบางครั้งก็จะเป็นไม้ประหลัดขิกไม้ก็มีค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ แต่อันนี้ทำเป็น เอ่อเป็นมีดด้ามปืนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นประหลัดขิกเนาะสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ พกพาการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะเมตตานะคะ ทุกท่าน ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ท่านใดมีไว้นะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ มีไว้ ในครอบครัวหรือว่าเอาไว้ที่ร้าน เอาไว้ที่ออฟฟิศร้านค้าร้านขายเนาะหรือพกติดตัวนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยอีกนะคะนะคะ ด้ามรวมฝักเนาะนะคะ การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่าน นะคะ อันนี้ก็เป็นไม้เอ่อเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ทุกท่านรัดด้วยอลูมิเนียมนะคะ แล้วก็เชือกไนล่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ เดิมๆเก่าเดิมๆเลยนะคะนะคะ รัดด้วยเชือกไนล่อนเนาะนะคะ สมัยก่อนก็นิยมชมชอบแบบ เชือกนะคะ ทุกท่านหรือหวายนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ลงพระคาถาอาคมนะคะ มีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นาเกี้ยวนาคสมพงษ์นะเมตตานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นะเมตตามหานิยมมีคนเกรงขานมีคนเมตตานะคะทุกท่านเลยค่ะ ใครบูชาไปก็พกติดตัวนะคะเดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะป้องกันภัยได้นะคะทุกท่านป้องกันภัยจากร้ายก็จะกลายเป็นเบานะคะทุกท่านบางครั้งอาจจะเดินทางไปไหนมาไหนเนาะค่ะ ไปค้างอ้างแรมหรือว่าไปนอนโรงแรมนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อาจจะ มีแบบสิ่งที่ไม่ดีเนาะบางทีก็ เราก็จะได้ปกปักรักษานะคะบูชาไปแล้วก็ฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของท่านนะคะ นะคะท่านจะได้คุ้มครองปกปักรักษานะคะ ด้ามรวมฝักเก้านิ้วนะคะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วนะคะทุกท่านเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยยุคต้นๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ ทำออกมาแบบรูปลักษณ์สมัยก่อนเนาะช่างชาวบ้านนะคะทุกท่านเลยค่ะ ช่างทำออกมาแบบพับเลยค่ะทุกท่านเลยค่ะสมัยก่อนยังไม่ทันสมัยเนาะนะคะ แล้วก็ห่างไกลความเจริญนะคะทุกท่านเลยค่ะเทคโนโลยีก็ไม่มีก็ทำออกมาแบบเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะทุกท่านเลยค่ะ แห้งแกร่งเลยนะคะเนี่ยค่ะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ลงพระคาถาคมนะคะทุกท่านใบมีดก็สวยงามนะคะอันนี้คือดูง่ายๆเลยนะคะทุกท่านเป็นใบมีดที่เก่านะคะเป็นมีดที่เก่ายุคต้นๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ นาคเกี้ยวนาคสมพงษ์นะคะทุกท่านเลยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะเป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อกวยวาจาศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เข้มขลังนะคะทุกท่าน นะคะ ท่านใดสนใจทักทายมาหาน้ำนะคะเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะนะคะไม่ถึงสิบนิ้วดีนะคะเฉพาะใบมีดก็ห้านิ้วครึ่งนะคะทุกท่านเลยค่ะ รัดด้วยทองเหลืองนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านเลยค่ะ นี่ค่ะตรงข้างตรงนี้ก็จะรัดด้วย ทองเหลืองนะคะนะคะ นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ มีดเล่มนี้ก็เป็นมีดของหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเลยค่ะ สมัยก่อนเนาะสมัยหลังๆนี้จะเป็นมีดเป็นใบเลดนะคะแต่ก่อนสมัยก่อนนี้ มีดไม่ใช่ใบเลดนะคะทุกท่านเลยค่ะของท่านก็จะเป็นใบแบบนี้นะคะ ทำรูปลับออกมานะคะทุกท่านเลยค่ะลงพระคาถาอาคมนะคะทุกท่านเลยค่ะรอยจานไว้เนาะนะคะ นะคะเก่าแก่มากๆเลยคือมีดยุคต้นๆนะคะทุกท่านเลยค่ะอันนี้เก้าสิบปีขึ้นไปแล้วนะคะเนี่ยค่ะ ผ่านการใช้งานเก่าเก็บนะคะทุกท่านหลังๆมาลูกของท่านก็จะเก็บไว้นะคะคุณตาท่านอมอบให้ลูกชายท่านนะคะทุกท่านนะคะเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะ เดิมๆเก่าเดิมๆทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะคะปราบพวกผีปีศาจลมพัดลมเพคุณไสยคนโดนของเราบูชาไปติดร้านไว้นะคะติดร้านติดบ้านไว้นะคะทุกท่านเลยค่ะ ท่านจะได้ปกปักรักษาป้องกันภัยต่างๆที่ไม่ดีจะเข้ามาในบ้านเราหรือว่ามากวนลูกกวนหลานเราเนาะบางครั้ง ลมพัดลมเพหรือว่าวิญญาณเล่ร่อนนะคะทุกท่านเลยค่ะ เก้านิ้วนะคะทุกท่าน สวยงามมากๆเลยนะคะ หวายก็เก่าเดิมๆนะคะไม้ก็เป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะเนี่ยค่ะ มีชาวบ้านชาวบ้านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ มีชาวบ้านนะคะนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ เก่าเดิมๆเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะเป็นลายหน้าเกี้ยวนะคะนี่ยันตรีนะคะทุกท่านนะ นะโมพุทธายะนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ นี่ค่ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะเป็นช่างคนเดียวกันทำนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะรอยหนังสือลงคาถาคมไว้อย่างนี้นะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นะคะท่านใดมองหามีดหลวงพ่อกวยสำหรับพกพานะคะทุกท่าน เดินทางไปไหนมาไหนแคล้วคลาดปลอดภัยป้องกันภัยต่างๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ นี้เรามารับชมมีดเล่มนี้นะคะนะคะ เก้านิ้วเช่นกันนะคะทุกท่านนะคะไม้ก็จะเป็นไม้มงคลนะคะทุกท่านในไม้เนื้อแข็งนะคะ รัดด้วยเชือกนะคะเชือกแล้วก็หวายนะคะ นะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นลายน่องสิงนะคะทุกท่านเลยค่ะเป็น ครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านเลยค่ะ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนครสวรรค์นะคะทุกท่านท่านใดแวะไปนะคะผ่านไปก็แวะไปกราบไปไหว้ท่านนะคะทุกท่านฝากตัวเป็นศิษย์เป็นลูกเป็นหลานของหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อท่านมีบุญบารมีมากมายนะคะทุกท่านมี บุญบารมีสูงส่งมากๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์ให้น้ำนะคะ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญรวยๆยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอให้มีแต่ความสุขค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีทุกท่านค่ะ